เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ กับตัว Nissan Navara สองจุดห้า Black Edition ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะคะ เป็นสีเทาดำสวยๆเดิมแท้จากโรงงาน เลขไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้นเอง ฟังก์ชัน ออปชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ลูกค้าใครหารถไปใช้งานอยู่แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ฟรี หนึ่ง ปีเข้าซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction จอ Android Air Auto กล้องรอบคันเลยนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก ใครสนใจรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐ เพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถกระบะเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอได้ชมกัน คันนี้นะคะอยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะ กับตัว Nissan Navara สองจุดห้า อี Black Edition นะคะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียง หกหมื่นกิโลเท่านั้นเอง ฟังก์ชัน ออปชันได้มาค่อนข้างครบแล้วนะคะ ได้เป็นรถกระบะสี่ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจหารถกระบะไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย สภาพสวยๆบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ไม่ห่วงออปชันเลย ให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ ลูกค้าเครดิตดีเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทเท่านั้นนะ รายได้สองเท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของรถกระบะมีนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถสีเทาดำนะ คันนี้ได้ชุดแต่งสติกเกอร์รอบคันจากโรงงานนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เพชรยนต์มีประกันเครื่องเกียร์แถมให้ฟรี หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้ารถมีปัญหาอะไรเข้าซ่อมศูนย์ได้เลยนะคะ แนะนำเลยนะ มาซื้อรถช่วงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครสนใจแคปหน้าจอมาแจ้งได้เลยนะคะ ว่าสนใจนาวาร่าสีเทาดำปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ เพราะว่าคันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพนะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าได้เป็นป้ายอะไรนะคะ จริงๆมีป้ายทะเบียนแล้วแหละ แต่ว่าช่างนะคะเขาก็อยู่ระหว่างสปารถเนาะ ก็เลยถอดออกไปยังไม่ได้เอามาใส่ให้นะคะ ลูกค้าเอามาดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะสำหรับคันนี้ โลโก้หน้ารถนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ เป็นรถสีเทาดำมาพร้อมกับชุดแต่งสติกเกอร์สีดำรอบคันจากโรงงานนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของรถนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟขาวๆสวยๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซุ้มล้อเท่ๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สวยนะลูกค้าคันนี้สวยเลขไมล์แค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเอง เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานน็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะคันนี้ ได้เป็นยางปี โอ้ยยางปี สิบเก้า ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวนัดเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลยนะลูกค้า เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นเลย วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ได้รถสภาพพร้อมใช้แน่นอนนะ ยางขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างเลยนะ พวกขวดน็อตเดิมๆ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจนนะคะ การันตีเลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะ ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้ามปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องนะคะ ด้านข้างให้ด้วยนะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีดำนะคะ ลูกค้ากุญแจได้เป็นกุญแจรีโมท ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูฝั่งคนขับนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะ อย่างที่นัดบอกคันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะ ลูกค้าอยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ ที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูมีมาให้นะคะ แผ่นเพจของรถมีติดอยู่ชัดเจนเช็คประวัติศูนย์นิสสันได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ออปชันให้มาค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ จะหลบอยู่ด้านในนะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์นี่
ไม่ใช่เพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานเพื่อตกแต่งเครื่องประดับ
หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะ อ่ะนี่นะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก กิโลเมตรนะคะ ลูกค้าไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนการันตีให้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวจอ Android ติดตั้งจากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ มีกล้องให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มีตัวกล้องให้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยให้ดู อ่า นี่นะ กล้องมีมาให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มรุ่นนี้เขาไม่ห่วงออปชั่นเลยนะ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ขับขี่ใช้งานง่ายๆ เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำได้สีส้มนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย การันตีโครงสร้างให้เลยนะ อย่างที่บอกคันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ เบาะคนขับเนี่ยเราเอาไปทำสปาให้อยู่นะ เบาะคนขับไปทำสปาให้อยู่นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะ นัดหมายมาดูรถได้เลย หรือว่าจะวิดีโอคอลดูรถก็ได้นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดพาชมรถแบบตอนที่เขาใส่อุปกรณ์ครบอีกทีนึงนะ แต่ว่าใครที่สนใจเนี่ยรีบติดต่อมาก่อนได้เลยนะคะ เพราะว่าสเปคนี้เนี่ยมาไวไปไวนะ รถสเปคนี้มาไวไปไวมากนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเขาอ่าได้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยแล้วก็ออปชันเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะคะ แล้วก็ ราคาถือว่าไม่สูงมากนะ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นนะคะ เป็นปี สิบเเก้าจุดยี่สิบ นะคะนี้ไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ออปชั่นจัดเต็มราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน เท่านั้นนะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ มาดูโครงสร้างรถกันต่อนะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รีบติดต่อมาหานัดได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะกว้างนะคะ มีแอร์มาให้ด้วย มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้เบาะด้านหลังก็ดึงพับขึ้นได้แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่ สวยๆเลยนะ แนะนำเลย ปีใหม่ไมล์น้อยรถมือเดียวนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ เป็นตัว Nissan Navara สองจุดห้า อี Black Edition นะคะนี่ได้สติกเกอร์รอบคันจากโรงงานนะคะ ไฟอ่ะเป็นตัว อี แอล น่าจะเป็นตัวท็อปนะ ถ้าถ้าอันนี้ติดข้างหลังนะ ตรงโลโก้ด้านหลัง อี แอล ตัวท็อปนะคะคันนี้ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงามนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว มีกระบะ liner มาให้พร้อมเลยนะคะ liner สวยๆเลยนะ แทบจะไม่มีรอยถลอกรอยขีดข่วนเลยนะ กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สามมีเห็นชัดเจนนะคะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะ ใครสนใจคันนี้นะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ สเปคนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะนาวาร่านะคะนิสสันนาวาร่าสีเทาดำนะ ออปชั่นค่อนข้างครบเลยนะคะนี่ สวยๆ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะ ลูกค้ารถมือเดียว อันนี้คือสภาพรถที่ยังสปาไม่เสร็จนะคะ ยังทำไม่เสร็จเลยยังงามขนาดนี้แล้วถ้าช่างทำเสร็จเนี่ยรับรองว่ามาไวไปไวแน่นอนนะ ใครสนใจต้องรีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีสะท้านนะ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบเลยนะ คานด้านข้างตรงๆเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพเดิมๆสวยๆ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นชัดเจน พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ต หัวน็อตนะคะ คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะ นี่เครื่องยนต์ไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลย การันตีโครงสร้างให้เลยนะ พวกซีลต่างๆ เดิมๆจากโรงงานหัวน็อตแก้มด้านในสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานเช่นกันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่ สติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ครบเลยนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะ หารถกระบะไว้ใช้งานอยู่ แนะนำรุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ได้รถปีใหม่ไมล์น้อย ออปชั่นจัดเต็มไปใช้งานกันเลยนะ กับตัวนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า Black Edition นะคะ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนี้นะ สีเทาดำนะคะ ไมล์หกหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ราคาเพียง สี่แส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน บาท รายได้ สอง เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษของรถกระบะนะคะ เริ่มต้นที่ สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อมาหาณัฐได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ